A E I O U are long vowels that we use. สระเสียงยาวในภาษาอังกฤษมีเยอะมาก ๆ เลย อย่างเช่นคำว่า lay lane lace ก็เป็นเสียง long vowel A ทั้งหมด แล้วน้องจะใช้ A ตัวไหนดีคะครู AI AY หรือ A with magic E คลิปนี้มีวิธีช่วยน้องนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube และ Facebook Fanpage ENGBRAIN เทรนเด็กไทยให้พูดอังกฤษคล่องครูโบมีคลิปสอนฟรีหน้าเพจ และที่สำคัญนำใบงานเรื่องสระเสียงยาว หรือว่า Vowel Digraph มาฝากผู้ปกครอง อย่าลืมโหลดไปใช้กันนะคะ หลังจากที่เด็กๆรู้จักสระเสียงสั้นกันไปแล้วนะคะ ใน Jolly Group ที่ 1-3 A E I O A A short vowels that we use เด็กๆ ผสมสระเสียงสั้นได้ง่ายๆ สบายๆ เช่น b at bat b it bet b at but b it bit แต่ทีเนี้ยพอเป็นสระเสียงยาวใน Jolly Group number 4 เริ่มจากเสียง A A ครูโบก็จะพาร้องเพลงแบบนี้นะคะ My ear hurts I was in pain A A
A. My ear hurt, I was in pain. What did you try to say?
เอา A กับ I มารวมกันกลายเป็นสระเสียงยาว ปกติ A อ่านว่าแอะแอะและ I อ่านว่าอีอีแต่เมื่อนำสระสองตัวมาอยู่ติดกันแบบนี้ เราเรียกว่า vowel digraph vowel digraph หรือสระสองตัวที่นำมารวมร่างกันแล้วเกิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะ ทีนี้ vowel digraph มันก็มีหลายตัวมากๆ ครูโบขอเรียกว่าสระเสียงยาวแล้วกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ไม่สับสนนะคะ เพราะว่าสระเสียงสั้นมันก็ตรงตามรูปของมันใช่ไหมแอะเออีออะแต่ว่าสระเสียงยาวเนี่ย เด็กๆเขาต้องจำเยอะมากๆเลยนะคะ เริ่มจากเสียงแรกเสียง A เด็กๆในคอร์ส Jolly Phonics ของครูโบก็จะมี Jolly Strip นะคะ แผ่นชาร์ตที่ช่วยในการเขียน ด้านหน้าจะมี 42 เสียงหลัก ด้านหลังจะมี Vowel Digraph หรือสระเสียงยาวที่ครูโบจะสอนในวันนี้ ให้เขาพกชาร์ตนี้นะคะ ไปโรงเรียนทุกวัน ได้เห็นทุกวัน เอาไปใช้ เอาไปดู เอาไปท่อง เขาก็จะจำได้แม่นยำยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเสียงแรกค่ะ เสียง A A ที่เราเรียนใน Jolly Group 4 เวลาที่ครูโบสอนในคอร์สเนี่ย ครูโบจะให้เขาจำเสียง A A I A ให้แม่นยำก่อน แล้วค่อยไปเรียนตัว vowel digraph หรือสระเสียงยาวที่เป็นเสียง A ในรูปอื่นนะคะ เช่น b r a n brain r a n rain t r A N train พอเขาแม่นยำเสียง A ที่เป็นรูป AI แล้ว เราก็หยิบ Jolly Strip ขึ้นมาแล้วบอกน้องนะคะว่าเนี่ยเสียง A มันก็สามารถเป็นรูป AY ได้นะ แล้วก็สามารถเป็นรูป A with magic E ได้นะ ข้อแตกต่างก็คือ AY เนี่ยมักจะไม่มีตัวสะกดท้ายคำ เช่นคำว่า M A may สังเกตไหมว่าจะไม่มีเสียงท้าย ไม่มีเสียงตัวสะกดนะคะ U A lay R A ray แบบนี้เป็นต้นนะคะเด็กๆ ส่วน A with magic E ก็จะมีเสียงท้ายหรือมีเสียงตัวสะกดนะคะ เช่น er ache rake k ache cake b ache bake n ache nake ง่ายใช่ไหมคะ เราให้เขาเรียนตามระบบ Jolly นะ เริ่มจากกลุ่ม 4 ที่เรียนเสียง A A I A เสียงยาว และจากนั้นก็ให้เขาแม่น AI ให้ได้ก่อน แล้วก็พลิก Jolly Strip นะคะ สอนเพิ่ม AY กับ A with E ต่อมานะคะสระเสียงยาวตัวที่ 2 ที่ครูโบจะสอนเพิ่มนะคะ ตามเพลงที่ครูโบพาร้องนะ A E I O U อ่ะเราก็จะไปเรียนเสียง E กันเลยนะคะ E ในระบบ Jolly Phonics เขาก็จะสอน E E ก่อนนะคะ E E say E long vowel E เพลงมันก็จะร้องแบบนี้
See the donkey in its stall. E or E or is its call.
พอเด็กๆจำว่า e e say e ได้แล้วเราก็มาสอนผสมคำกัน เช่น b e n bean s e n seen k e n keen และใช้ Jolly Strip เพื่อบอกน้องๆว่า e e say e e a ก็ say e เช่นกันนะคะ b e n bean s eat seat หรือจะเอามารวมกัน เช่น s e c w e d weed seaweed seaweed แบบนี้เป็นต้นนะคะ ไปดูสระเสียงยาวหรือ vowel digraph ตัวที่ 3 กันเลย A E I เสียง I ค่ะ ในระบบ Jolly Phonics กลุ่มที่ 4 เราก็จะเรียน IE เนาะ IE ก็จะร้องว่า the captain said I I
The captain said aye, aye.
the captain said I I
Stand up straight, don't be late. The captain said aye, aye.
และเราก็จะพาเขาผสมคำ เช่น p I pie L I line แบบนี้นะคะ และเราก็ใช้ Jolly Strip ช่วยเขานิดนึงนะลูก มันไม่ได้มีแค่ IE มันยังมี Y ตัวเดียวที่หนูเคยเรียนมาแล้ว เช่น I my L I E N lying lying K R I cry และมาดู IGH บ้างนะคะ N I t night B R I t bright N I t might มาดู I with magic E นะคะ S T R I K strike S P I K spike D S K R I B describe describe แบบนี้เป็นต้นนะคะ มาดูเสียงที่ 4 ในระบบเสียงยาวของ Jolly Phonics นะ A E I O U เสียงที่ 4 ก็ต้องยกให้เสียง O O A say O ก็ไปเทียบใน Jolly Group Number 4 นะคะ O A say O ก็จะร้องเพลงแบบนี้
Oh, did you see the billy goat? Oh, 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 did you see the billy goat under the old oak tree?
และเราก็พาเด็กๆมาผสมเสียงกันเลยค่ะ อย่าลืมนะว่าต้องให้เขาแม่นยำในต้นเสียงหลักก่อน นั่นก็คือรูป OA ตามกรุ๊ป Jolly นะคะ B O T boat B O S T boast K O S T coast มาดู OW กันบ้าง R O row K R O crow แล้วมาดู O with magic E นะคะ B O N bone S T O N stone และมาถึงเสียงสุดท้ายเสียงที่เหมือนจะยาก ยากจริงๆแหละเสียงเนี้ย A E I O U ถ้าไม่ยากจริงอ่ะจอลลี่คงไม่จัดไว้ในกลุ่มที่ 7 นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะเห็นว่าเสียง U เนี่ยไปอยู่ในกลุ่มที่ 7 เลย ก็มันแอบยากนี่นะ <laughs> แต่ครูโบจะอธิบายให้เข้าใจแล้วก็ง่ายที่สุดนะคะ U E say U นะคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะเคยได้ยิน phonics เจ้าอื่นเขาอ่านว่าอู้นะคะ อันนั้นก็ไม่ได้ผิดนะคะ เพราะว่า UE มี 2 เสียงด้วยกัน แต่ Jolly Phonics อยากให้เราจำว่า UE say U เพื่อให้ง่ายที่สุด แต่ทีนี้อย่างที่บอกพอเสียง U มันมี 2 เสียงด้วยกันนะคะ ก็คือ UE say U แล้วก็ UE say U แล้วอะไรจะเป็นตัวแยกให้เราแนนผู้ช่วยที่ขาดไม่ได้ก็คือ Jolly Word Book เล่มนี้นะคะ เปิดไปหน้าเสียง U นะคะ คุณพ่อคุณแม่จะเห็นว่าครูโบจะให้จำ U U E say U ให้ได้ก่อน แล้วเราก็จะฝึกทั้งหน้านี้ที่เป็นเสียง U นะคะ ส่วนเสียง U เดี๋ยวเราค่อยฝึกถัดไปเนาะ ใช้ชาร์ตนี้คู่กันนะคะ A E I O U U E say U มาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง U O feel K O N T I N U continue continue K U Q R S K U rescue rescue มาดู E W ที่ออกเสียง U บ้างนะคะ U few S K U skew มาดู U with magic E ที่ออกเสียง U นะคะ K U B cube U S use M U L meal ง่ายใช่ไหมเด็กๆ พอเราฝึกเสียง UE ที่ออกเสียง U เสร็จแล้ว เราไปฝึก UE ที่ออกเสียง U กันบ้างนะคะ UE say U K L U clue G L U glue B L U blue มาดู EW ที่ออกเสียง U บ้างนะคะ B L U blue เหมือนคำว่า blow blew blown G R U glue เหมือนคำว่า grow grew grown D R U drew เหมือนคำว่า draw drew drawn และตัวสุดท้ายนะคะ U with magic E ที่ออกเสียง U นะคะ R U D rude R U L rule J U N June เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าคลิปนี้ทุกท่านเมื่อมีเครื่องมือเป็น Jolly Strip ตัวนี้ สระเสียงยาว A E I O U น่าจะทำให้น้องๆนึกออก แล้วก็สามารถที่จะแยกได้ว่า เอ๊ะคำนี้จะใช้รูปไหนดีนะ ให้เขาพกไปโรงเรียนทุกวันนะคะ แล้วก็ใช้เป็นประจำในการสอบเขียนตามคำบอกก็ได้ รวมถึง Jolly Word Book เล่มนี้นะคะ มีประโยชน์มาก ๆ เลย แยกเสียงให้เราหมดเลยอะไม่ว่าจะเป็นเสียง U หรือเสียง U นะคะ แล้วก็อีก 1,500 คำที่เด็กๆ ควรจะต้องฝึกอ่านให้ได้ ก่อนที่จะไปเรียนสิ่งที่ยากๆ อย่างอื่นในภาษาอังกฤษ 1,500 คำนี้เป็นเล่ม Phonics ที่ดีที่สุดที่ครูโบใช้สอนมาตลอด 5-6 ปีด้วยกันตอนที่ทำสถาบันนะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่วางใจว่า Phonics ที่ได้ผลเนี่ย เราต้องทุ่มเทเวลาลงมาฝึกมากกว่านั่งเรียนหรือดูคลิปวิดีโอเฉยๆนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมพิมพ์หัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ครูโบนะคะ พร้อมคอมเมนต์มาว่าเข้าใจหรือไม่อยากให้ครูทำหัวข้ออะไร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมโหลดใบงานข้างล่างนะ อยากให้เด็กไทยอ่านออกทุกคนค่ะ